สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และให้คำแนะนำการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ถ้าเอ่ยถึงสิ่งที่มีรสขม หลาย ๆ คนคงจะนึกถึงบอระเพ็ดใช่ไหมล่ะคะ และนี่คือคำที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ
คุณสนเจ้าของร้านขายต้นไม้ได้แจ้งข้อมูลมายังรายการของเรา เขากำลังสับสนและสงสัยกับป้ายชื่อของต้นไม้ ทางรายการเราไม่รอช้า รีบส่งทีมสายตรวจภาษาไปพบกับคุณสนทันทีครับ
พอดีมีลูกค้ามาซื้อต้นไม้ที่ร้าน เขามาทักว่าบอระเพ็ดเนี่ย มันเขียนผิด ผมไม่แน่ใจก็เลย สงสัยว่ามันเขียนกันยังไง
นั่นน่ะสิคะคำว่าบอระเพ็ดคนส่วนใหญ่เขาจะสะกดคำคำนี้ว่าอย่างไร เราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าค่ะ
บอใบไม้บอยไม้ออ่างรอเรือ
รอเรือสระอะ
แล้วก็สระเอ
พอพานไม่แต่คู
ดอเด็กเขียนตามตัว
ต้นไม้ออ่างรอเรือสระอะสระเอพอพานชอช้างรอเรือ
ค่ะที่เรียนมาเนี่ยค่ะตั้งแต่เด็กเนี่ยคือคำนี้
คิดว่าอันนี้นะคะ
เรามาดูกันค่ะคำว่าบอระเพ็ดจริง ๆ แล้วที่ถูกต้องจะต้องสะกดว่าอย่างไรบอใบไม้ออ่าง รอเรือสระอะสระเอ พอพานไม่แต่คูดอเด็ก ไม่ใช่สระเอ พอพาน ชอช้างรอเรือนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะคำว่าบอระเพ็ดสะกดได้ตรงตามตัวเลยค่ะ
อ๋อ มันเขียนแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวผมจะต้องไปเขียนใหม่แล้วล่ะ มันจะได้ถูกต้องตามพจนานุกรม ขอบคุณมากเลยครับ
ทีมสายตรวจภาษาให้ข้อมูลที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คุณสนไม่รอช้า รีบเขียนป้ายและเปลี่ยนใหม่ทันทีครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดพบการใช้คำในภาษาไทยที่ชวนให้สับสนหรือว่าสงสัย ขอให้แจ้งผ่านมาทาง Facebook ของสถาบันเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการสายตรวจภาษาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ